ขาดบ่ได้นอนน่ะน้องอืมหมดขาดอันนี้ว่าเป็นย่ามห่อนจะเชิญได้บ่ประไทยด้วยว่าย่ามฝนขันย่ามหนาวนี่โอ้ยเห็ดได้ย่ามหนาวคิงไฟอีกบ่ย่ามหนาวกับชมพูอีกนอนบ่รับนอนอยู่นี่เออนอนงไก่ต้องไฟเอ้ยได้สามีบ่บ่มีเลยมีแต่โตไสซนี่บ่เอ้ยบัดลุกได้สาวจากโตบ่มีเลยมีแต่ซ้ำนี่ละสูงสุดกับโตสองโตได้บ่ไทยอ๋อน้อเห็ดเบี้ยกับนี่น่านกันน่นกับตัวนี้เห็ดเบี้ยกับตัวนี้ ไปให้ไปชวนกับตัวน <c ora> <rawd Moder> ี้เออนะว้าบ่าวแทงดสบายดีเด้อพี่น้องเลยตอนนี้กับหอดเทื่นอนไ้ก็เบื่อเพลินทิ่ว่ามาถ่ายจุดก่อนนี่ผู้ใหญ่จดีมาซอยเลยเป็นเขาสอบนึงพี่น้องเลยคืนได้ไหมยน่องดิจะเป็นลามแป้ได้เจอด้วยภาษาไป ไอ้องดีเ mm ิ hmm. ่นมาเป็นไอลาำเนาะลาำใกลน้ำทางพีนองคเนี่บ่าพทคัด้นี่โอ้ฝน็งืออยางตอนุ่ากเพื่อนกันพีนองโอ้สี่หนุ่ย่เนงไล่ดีสบายดีสบายดีอ้าเสบใเสีเสื้ออสบายดีตัวนยงไงสบายดี สวัสด uh, ีสวัสดีสวัสดีบันชวนวัดบันชวนบันชวนสวัสดีสวัสดีสวัสดเป็นกะสวัสดีเป็นีวัู่ความล่าเน่ยอยู่พร้มหน้าพร้มตานอกมาไทยมาเนาะแมนแมมกาทีมงานมาส่งเข่าเลยพี่น้องทางเพญ่นทางเพิ่นทางเมริกาเลย่นให้เข่าทางเมริกา ใกล้ใกล้ใกล้ยืนาไอไกเออเพิ่นเอาให้ให้ทั้งน้องสาดีแน่เพิ่นให้ืือพัดลมเสือเสือนอนกระไลเพิ่นให้กระได้แบงกันเนาะจะกันเนาะลายลายคนเยู่หน่อยพี่นเอาเลยลามแปยังนังอีไปใช่ป่มินี่ไปชวนมางมาชิบมองโอ้ไป่ไเาน่ะ ไปแต่ชาเหรอฮะก็ามาานาอเออไปแต่เชา้ามาชิดมองชิดมงเซตมุ้ามาโอ้บริโภคป่าวซีมาเอาเข่ามาส่งให้บริโภค่เอานีจะบริโภค่เออเจอรู้แล้วเอาเอาอยู่อยู่เฮือนนั่นแหละเออทาเจ้าอยู่เฮือนนั่นแหละเออหูแล้วไปมาบอกน้องชาวดีบป่าวเออเออมาชิมาชุมมาชิมามอนีเนาะดีมาบกพ่อเราไปหาแล้วมาไหว้ได้ไหมนี่บก่แล้วบมุงกมาานอ เสียหญ้าบ่เออเสียหญ้าไหบ่อันอันมาอันนี้ๆหน้ามันนั่นมันบ่งามเด้อเออพูดจังด้มันเียเียมันต้นเออโอ้พี่น้องนี่เบิ่งเฮือนซานเกะใครได้แต่ฝนบ่ตกคือเามามื้อนน้อยเนาะมื้อนั้นฝนตกฮมื้อน้บ่ได้แม่นล่ะอันนี้บ่สมาชิกเบิดเท่านี้บ่เออเบิ่ง4คนพี่น้องเอ้ย ยิงสองสายสองโอ้ยใหญ่เลยเนาะหมอนี่เนาะจักปีเลยจักเลยจักปีเลยจักปีบูฮู้เลยจักปีบูฮู้เลยได้บ่อสิบปีประมาณเช่นนี้เนาะได้ได้ประมาณสิบปีนานสิบปีคนหน่อยเขาประมาณสามปีเลยคนหน่อยดีใจใช่ป่ะเพิ่นเอาเข่าให้นี่ไปดีใจดีใจฮะดีใจดีใจดีใจเนาะเออผ่านมามีบ่ผู้ให้เข่าเช่นีงเอาบ่มีมีเลยเออก็นนาพยนเนาะ ดาเาแก่อนด้วยคันบ่คันบ่เห็ดบ่หาเนี่บ่ได้เนาะเขานี่เนาะเออเพื่อจะได้ขึ้นไปสือสอบนึงกับบ่ไม่ง่าย่นองเลยนเ่าบ่เคยเนาะจเปาเออโกเจ็ดแสนนี่เหอกัเป็นทิศช่องทิศัจกไปด้ไช่างเอกกัพอแห้งเนาะกินเนาะกจังใดสอบหนึงหับจ้างับจ้างกับพ่อแห้งเนาะดีเนาะเอ อันนี้ว่ามีอายเพื่อนทาอเมริกาบอแมนแมนเ่นซอยเพราะว่าเพื่อนก็ให้รายอยู่ทั้งทั้งเสื้อนอนพร้อมแต่ก็ทั้งผัดลมพร้อมแต่ว่าไปหลยบอลคือว่าได้เวยแมนก็เด็บยืนมาทางนี่ข่าวสอบเนืงกับโอเคนอกมาเราะเทนอกแมนแมนประมาณเจ๊มือนี่ข่าวสอบนึงนี่ประมาณเั๊มือจังบัสนี่อันนี้นด้ว่เดือนหนึ่งได้นด้เนาะได้เดือนหนึ่งสี่คนงสี่คนเลยบ้านนี้มีแต่ บ้านนี้มิเตช่วงนี้ได้เข่าเลยมีแต่ห้ารับจ้างเอาเงินไหวโฮมไหวบ้านเนาะโฮมไหวบัเบิดอะไรซื้อไหมเพื่อเข่าตัวนี้เบิดเท่ากับเงินรายเติบโดยที่บอแมนได้ว่าเดือนหนึ่งกลุ่มเดือนหนึ่งว่าอยู่บัดไปเห็นอยังเนาะบอกไงบัดไปห้าหับจ้างเอ้แมนแมนกับบอไดเเพราะว่าเพิ่นมาให้เนี่ยบ่แม่นได้เพิ่นสิมาให้ตลอดเนาะบอกลงเนาะแม่นเพิ่นกับบอไม่งือกันจ้าจ้าเอาโฮเล่าจ้าวบัดมันรอดเข่านี่ก็ไปรับจ้างอีกซอ เงินแกชื sure, okay. ่ออ huh. ีกออนะบ่แม่นได้ว่าถ้าเบิดเข้านี่ก็จะไปหาจ้างเออนี่เพิ่นพรพันก็คือว่าเฮาก็ได้ไปปกตินะแต่ว่าเฮามีเฮาบ่ได้ซื้อข้าวซื้อเนาะเพราะว่ามีข้าวเลยแมนแมนเพื่อข้าวตัวนี้เบิดก็เงินนอกหาจ้างนะก็ไปซื้อข้าวต่อหนะมันก็ได้มีข้าวมีอยู่มีกินต่อเนื่องเนาะบ่าผู้ไทยเนาะแม่นๆลลงหาาาเองมึก โอ้โมเมนลูกเจ๊อย่งเนาะเลี้ยงล้านนอนนี่เนาะเออเลี้ยงลูกล้านเลี้ยงลูกโอ้เลี้ยงลูกล้านเลี้ยงลูกล้านอืมจนใหญ่แต่เมื่อก่อนมาเห็นแต่ผูดได้หน่อยนะพี่น้องเลยพอเห็นผู้ชายมันนี่เห็นผู้ชายพร้อมหน้าพร้อมตาที่ว่าเนาะแมนแมนแสดงว่านอนนอนอยู่นี่วัดสี่คนเนาะเร็กหน่อยนะนอนอยู่พุ่นบ่เออนานมีเลยโอ้พุ่นช่วยไม่เนาะนอนอยู่นี่เอออืมเ่าก็ลูกเฮาเนี่ยก็นอนอยู่นี่โอ นี่นานอยู่พุ่นโอ้เป็นครูคิดว่าสองพ่อเมียนอนกันบ้างไหมบอหรือไปนอนบ่ไปนอนบ่เมียบอฮะต่างกันบ่ต่างกันต่างกันนอนได้โอ้พี่นี่สะพ่อนอนกับลูกสาวพี่นี่นอนกับลูกชายสะพ่อรักจะไม่ได้ลูกเนาะจะนอนกับยูกเราบอเนี่ยได้ชันบอพ่อมีลูกนานตาเนี่บ่โอ้แม่สะพ่อต่างแน่นี่แล้วเห็นได้แน่เบอร์ชมบัวอันนั้นอันนี้ถากานอนก่อนบอ จังไหนมานอนไก่กันโซบุตว้าคือมาเลยนอนไก่กันเลย่นกับเมียมาเนอนไก่กันคือกันบ่ะนักไปเด็กเอาหนักไปมาเลยนอนน้ำกันเลยนนอนหางกันไปนี่เลยบป่แน่โอ้จะพ่อแล้วจะมาได้ลูกฉันนะเอาล้านมาเลี้ยงก่อนนอน่องเลยนาะหัวไทยเนาะแหน่เพิ่นเอาเอาล้านมาเลี้ยงสองคนพี่น้องเว่ยเพราะว่าเพราะว่าข้าเจ้านอนพว่เมียนี่นอนต่างกันเนาะต่างบอลก็ละบอลเนาะจะพ่อมันจัง จะมาได้ลูกเนาะโอ้บางเธอพคนปฐมเมาก็มีเด้ว่าไทยอ๋อว่ายอกเพป็นอันนี้แล้ว่าปกติเขาเขาเจ้าน่ะพวกับเมียหน่อสลายเขาเจ้าจะเนี้ยเนี้ยกัะโนนเมนแมนถ้าว่ามีกิจกรรมยังเขาจะบางทีก็จะลอยไปกันบางทีก็จะแมนกับโมโหตัวนี้ประมาณนั้นแหละแมนบ่อยตรงนี้แบบบนหรือตแมวหรือข้างบลักษณะแบบจอบลอยเอาเนาะแมนแมนบ่อยเออไม่รู้นอนหรือจบมันจะยากมากตัวนั้นว่าอุะเยเลยอันนี้เล็กน้อยเขา นลับในนอนนอนครับพอกับแม่ไก่พ่อไก่แม่เด้แม่น่องนละบอลขลับหลักกระเงว่ากันพี่น้องเลยก็เปรตก่อนเบะก่อนเนาะบัดนี้เข้ากะมาหอดเพื่อนอ้ายไปแล้วเนาะบอกกัเนาะแม่นหอดมือหอดมืออดเพื่อนวพี่น้องเลยการบัดนี้มีแต่อยากให้อ้ายเพิ่นกับเอื้อนนี่ขอบใจให้เพื่อนว่าก็ได้ให้ไอ้ไอ้าว่าขอบใจทางผคุณยายจะดีบัดนี้ ไอยพรใหใเพิ่นก็ขอบใจนานอ้ใจดีที่พักเขากินให้นองค่ะอบใจเป็นใจขอบใจเป็นท่านบ่เออขอบใจบ่บ่เป็นหมให้เพิ่อไอพอในเพิ่นอยู่ดีมีแห้เได้เยเ้บอได้บ่เอ้ให้ไปอะไรังไปอ่าวันเลยกีไปเสียงเลยเออบบอพราจากอะไรบ่ภาษาจากอะไรไปปไปไปเด็กอ้อเดอนะเนี่ยต ไปอันโฉอันเบิร์นนเล็อันรเบิร์นยูีดีม่แห้งปเนาะราะ่ามันซา่ราไจะดีไม่แห้งครับอันแครเล็กดำด้วยออนเตอร์ไมัดกับเมียงจะจุดกะเด็ดหนังครับเออให้ทุกยากยเนาะเขาให้ถืกหวยถืกเลขกหวยถืกเลขเพ่าปน้องยป็นนายนันถืกเลขอีกถืกเลขมีเงินมีข้เนาะสุขภาพแข็งแห้งงเลย เพราะว่าอายเพิ่มจ้ะเป็นภาษาลาวราปนี่ยเพิ่นกาว้าวเป็นน้องเปาไก่เนาะแมนแมนกาเมเตะให้อายเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะให้สุขภาพแข็งแรงให้รลำรวยถึงหวยรวยเลขเด้อทั้งอายใหญ่เฮาเนาะขอบอกขอบใจหลายๆเจริญในหน้าที่การงานเนาะแมนแมนแมนแตไม่มีเงินม่มีคำได้ร้ายเก่าๆอย่างเง้ยได้อาหารยังมาแลงนี่มีอาหารบอกน้ำไม้กีดน้ำไม้น้ำไม้ นอไม้้เป็นอาหารลักเนาะเอาหน่อไม้เพราะว่าไไปหาหน่อไม้น่ะโอ้เนี่ยไปหาเนาะเจ้าก็เคยหาบ่หน่อไม้เหาก็เคยก็กันมาเนี่ยเอาดีแรงเออเอาเอาลูกเออนะฮะหน่อไม้มาขามสอนุ่มเออขึ้นเอาเลย่า๊บเอาตัวนี้เอาตัวนี้าเป็นเราเป็นเราเป็นเนาะเออเลี้ยงลูกเนาะ ก็เลยไปเดียไปให้เมียไปหาหน่อไหมมาอนิโอ้หน่อไม้าหนงดีว่าถ้าผู้หนึ่งอยู่ต้องผู้หนึ่งไปเพราะว่าค่าเล็กน้อยน้อมาใช่น้อแม่แน่แันกันเื้อเอาลูกเอาล้านถ่านะให้เมียไปหากระทื่าแต่ละเท้าคันว่าอันนี้ไม่จะหาหน่อไม้มาขายแล้วก็ชื่อเขาบอแต่ละเทอโอ้ขายหน่อไม้ตลอดบ่บ่ขายอะไรบคสขายหนูออื่นขายกันนี้ในพักยังเหลือคนขายพักขายหน่อไม้ เมือ่อหนึ่งได้โบไปขายเธอหนึ่งได้โบหาสิพันชั้นหนึ่งได้หาสิบชั้นหนึ่งก็ไม่ได้ออสูงสุดหาสิพัน <S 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 เนาะบัง <lim> เธอกะเอาเอา <S <S มืเ่ออีกแบบพวมีอันเขาบม่ได้เสื้อใส่ชุดไม่ลายอ๋อเอาเมื่อเฮือนกินนี่ช่วงยี้ฝนนี่ขาย,ป,ยาประยากดีปะไหนเปนบมอมันเราใหม่ลายดิยนาะฝนอยู่เมืองก็ลายช่วงนี้เราใหม่ลายอยู่เมืองก็ลายเนาะอือแต่ถือว่าเมื่อได้ขายได้ก็ได้กินเข่าเนาะเมื่อได้ขายพอได้กะ แล้วชาดกินน้ำมัไทยแท้แม่นแมนโอ้พี่น้องเลยพี่ต้นเขาเล็กๆหน่อยอยู่นอว์ไทยเนาะเขาผู้ใหญ่ครับเพราอดใจได้จำได้หนึ่งว่าเขาเล็กหน่อยนี่ดิเคยบ่อไ้บางมื่อกีเคยบ่อลูกนี่อดเข่าอดยังอดหนามเคยบ่อเขาเออจาก็เบิ้นได้บอกหมดหยังไงเบิ้นบอกมีบอกเคยแบบอย่างเออเลยโดยตรงกลางเคยคือเออเออได้เลยมีบอกมีอะไรอยากเข้าเนี่ยลายเถื่อนใด รานเชื่ออะไรเนาะร้านเชื่อบ่มี่าเคยอดข่าวอะไรบ้างไหมอออยากคิ้วข่าวกับกินน้ำไม้แล้วก็ไปดินมากกินหิวข่าวกินน้ำไม้อีกอิ่มบอกกินน้ำไม้แทนอิ่มบะกินโอ้ยักอิ่มกินเลยมีบ่มีข่าวกินว่าย่านว่านเนาะเจะสดงว่าเพิ่นเคยอดข่าวอดหนามมานาะกินแบบจำเป็นนะแบบปรไทยดีก็บ่มีแนวกินเนาะเซ่บได้เนาะน้ำไม้เนาะ กินเลยแช่กินอยากเข่ากินน้ำไม้คันเด้อก็ไอ้นี่เ่อยากกินซท่านั้วเนาะขันน้อมีเข่าเนาะคือในเฮือนนายนี่คือว่าผ้าห่มผ้าป๊อกลายบ่เสื้อนอนไอ้ช่างนี่นะแบบประเภทโตไอ้นอนนี่นะผ้าห่มนี่บ่มีเลยบุ๋มมีเลยเด้อเออผ้าห่มกับพี่น้องเลยคุณบนบ่มีเสื้อนอนเป็นสานกระหัวเนาะพนตกระหัวแบบลักษณะ ปูว่านอนก็คือซัาม,มาปูนะเาไทยซมกับนอนกับผืนกับเบีคกอเก่าไปหน่อยเลยอเอ,อ้ยอยากได้จ่บ่ผ้าผ้าปูใหม่นอยากได้บ่ได้จะได้จะได้เนาะผ้าเสื้อใหม่นี่นอไทยเนาะขันมีผู้ใหญ่ใจดีมันอยากช่วยกะเอาบ่เอ้เอาบ่เอาบ่เอาได้เ่ได้บ่ได้บได้บ่ไเ้บ่น้บ่ด่ได้บ่ได้่ด้บ่ได้บ่าด้บ่ได้า่อด้บนได้บ่ด้บนไ้่าด้่ได้บ่้อได้บ่ได้บ่ได้ด้บ่ไ้่าย่ได้่่น่โอ้ย เด็กได้ยามหนาวคิงไฟบีกป่ยามหนาวก็บชมไทยอีกนอนบัวรับนอนยู่นี่เออนอนไก่กองไฟอืมนี่พี่น้องเลยผ้าเสื้อไอ้นี่จักโต้ไอ้เด็กเสื้อเนาะเสื้อน้ำเด็กนอนไก่เอาไฟอ้จักโต้เอาไอ้มีบ่หอดบ่หาโตบ่าบะหานี่ชางอันตัวนี้แหละสองตัวโอ้สองอันหรือสองตัวตัวนี้เนาะสองพื้นพี่น้องนี่นี่แล้วส่งสองพื้นเสื่อสองพื้นเอ้ยได้สามีอก่ มีเลยมีแต่โตไซนี่บ่เอ้อบัดลูกได้สาจากโตบ่มีเลยมแต่ซ้ำนี่ละสองกับวสองตัวไดบ่ไทยโอ้โหพี่เอาเห็ดเบียกกับตัวนี้น้อนกับตัวนี้เห็ดเบียกกับตัวนี้ไปให้ไปสวนกับตัวนี้เออนะไปโด้วยด้วยจะไปเออโอ้พี่น้องเลยเขาือว่าเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็อยากได้เย้าเนาะถ้าว่าเพลินสวยก็เอาเนาะเอาอยู่บ่ มือหนึ่งมือซอมกันไรเนาะเครื่องเก่าเครื่องยักอะไรเนาะเสือมือซอมพี่น้องเอ้เสือเด็กน้อยผู้ใหญ่เพิ่นก็เอาเบิร์ตพี่น้องเอ้เพราะว่าเพิ่นยังขาดเนาะขอแต่เป็นเครื่องนุ่งนุ่งนะพี่น้องเพราะว่าแต่มือซอมมือซามือหาก็เอาเบิร์ตเพราะว่าทั้งง่ายทั้ง้แลวก็เหล็กๆดหน่อยกับ่มีเครื่องนุ่งร้ายนะเบืองแต่เขาเห็นกัสภาพเพื่อนชาญกัประมาณนี้นะพี่น้องเอถามว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพื่นผ่านมาเห็นเนาะมาประเทศไทยเนาะแม่แม่แม่อยากช่วยอยากเลือกเป็น แนวไรก็ได้เนาะเอาเบิดเนาะขัดเป็นซอยเนาะขอแต่ซอยเนะาะใช้วิทย์ปลา,าอือพี่น้องเอคือแบบว่าถามว่าควบจ้องการข้องายนี้ยังได้ยังภายในเฮือนในช่วงบ่ายนะถามมีผู้ซอยนะตัวมันจะเป็นอะไรัะจำเป็นที่ว่าขาดเคิร์นแห่งนี้นะอายังได้ยังไงเธอแม่เบิ้ลเอาเอาอย่างช่างเชียชังเชียมันเป็นได้ในชังเชี่ยนะ กับพ้ห่มอาเยิอายินนะพ้ห่มโอ้สังกสีกับพ้ห่มพะหมสังกสีนี่ได้บประมาณสิแผ่นสิ่สช่อแผ่นอันนี้เบื้องหนึงสิแผ่นบ่เบื้องนึงแทนโอ้เออชาวได้ชาวชอในชาวแผ่นเบื้องละสิบเเออลังลบอยูได้บ่ไม่ใช่ชาวช่อแผ่นชาวแผ่นในประมาณสามพัน สองสามพันสำเนียงเลยเนาะกได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะไอพ่อเนาะสองสามพันบาทนี่คือคือชิพ่ออยู่บ่าวาได้ครบเศร้ากัญญาเนาะได้หาฮกแผ่นด้วยวิชิแผ่นกัญญามันเนาะซ้ำะด้เพื่อนซอยนะซ้ำได้เพื่นช่วยก็เอาหน่อยเนาะช่วยพาห่มเสื้อก็ได้เนาะสังกษีก็ได้เนาะเพราะว่าเขานี่เพิ่นให้แล้วสอบหนึ่งกลยเพิ่นอยากได้นอื่นอีกกลุ่มโดนเติบเนาะมันหัวบอกเวลาฝนตกใจอยากได้ไม้นี่ย มันเนี่ยโอ้ว้ายโอ๋เอาลยระไรมันนี่โอ้หมดแล้วดิัดตอนนี้นะมันหัวหมดแล้วหัวหดคันว่าฝนตกก็เปียกเบิดเท่นี้เพิ่นว่าบ่มันนอนเลยเพิ่นว่ายามฝนน่ะออนอนยากอยู่ยากเนาะเออเพิ่นเฮาลงนอนอยู่ตลาดนอนอยู่ตลามีมีเตียงบ บ่มีเหรอมีเตียงกองเอาแบบใหม่น้อยๆคนก็นอนโอ้เอาใหม่มากองเลี้ยงเอาเด็กน้อยเด็กฉันก็นอนด้วยกันนอนนี่ช่วนำกันอยู่โอ้ย่าร์เล็ปไม่งอดบ้าบระเทศไทยโอ้ตาตาง่ายพ้นชำนาฝนขีดเพ็รไม่งอดเท่านอนอันตรายจีเนาะคือบางเทธอเขาลงคลิปไปหลายคนกับคอมเมนต์นะนะทั้งดีแล้วก็ทางลบเนาะหรือว่าทางกำลังใจเมนเมนช่ายกกับฉีแบบว่าโอ้คือว่า ทุกยากอยู่ก็คือบอ่อนไปหาไปหาเห็ดนั่นที่นี่เน,นาะบ <Man, man. S 1> ่าวไทยเนาะแมนแมนเขาก็จะเจอหลายๆบ่อนแต่ว่ามันบ่มีปัญหาเนาะบ่มีบ่อนหาบ่มีบอ่บอนเห็ดพี่น้องน้อยเนาะคันสิไปหาหับจ้างก็บ,บ่มีเน,บบน<ม>าะบ,<ม><ม>บ่อน<ม><ม>เป็นหลักๆเนาะมีแต่หับจ้างก็เป็นร้บ้านเลยมีแคนใ,<ช>ในบ้านนี่แหละ<ๆ>แบบบางทีเขาจะได้เงินเขาจะกะอันนั้นจ้างอันจ้างกันออกไปโอ้โหเห็ดเองแบบนั้นมันบ่มีบ่อนจ้างพวกอันชิจ้างเนาะไอ้เนาะบ่อนที่จะไปเนาะมันบ่คืออยู่ในเมืองในหน้าได้บ่าวไทยเนาะมันบ่มีนั่นแหละว่าหลายคนว่าโอ้ยว่า โบไปหาโบาไปหาโบไปเห็ดจังสันในที่แต่ว่าเรื่องเห็ด <fruit S 1> นะเห็ดนอกคือเขาให้กับเห็ดนอกสวนกับเห็ดแต่ว่าเห็ดเนั้นมันโมมี่นะพี่น้องเลยมันบดีเขาใจว่กัเนาะเห็ดให้กะไายยุติว่าบบได้เขาไร้กับพวกกุ้มกินอย่างนั้นนะแม่แมไปหาจ้างกับพ่อได้จะซื้อเขาขายนมไม้นอตอกอได้ซื้อเขาไเล็กๆตน้อยๆเนาะข้าจิไปหาเนีอื่นกับมันโมมี่บอนหาพี่น้องเลยหครงจ้างโครงงานโมมี่นะแม่แม่อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เข้าใจแน่นอนนะนะคนเท่านี่เปรียบคือกันกับผู้มันมีทุนแล้วเนาะแม่แม่เอาไงเนาะมันผู้มันมีทุนแล้วมันเฮ็ดนี่ได้ก็ได้เนาะไอเนาะคือเท่านี่บ่มีเริ่มจากบ่มีจักขีปเลยนี่คือแบบนีหนีเนาะจักขีปฮาแบบใดเนาะไอเนาะก็สู้คือคือว่าและคือไอเห็ดไอเฮ็ดอเห็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปลูกมันหาขายน้ำหมกน้ำไม้เนาะหับจ่างก็ได้บ่วร้ายหน่อยเนาะมือมือหนึ่งเท่าไรไอไปหับจ่างแต่ละเทอ เคยไลยเ็ยมือหนึ่งห้าสิบพันอันนี้มือหนึงเซนนเออมือละเซนเนาะทำไปมันมือก็ได้เซนนึัไปครึ่งมือก็ได้แต่ห้าสิบกได้เออแบบนี้นะครับจ้างตอนนั้นเนาะเอายังแต่เช่าในชิอมงในห้าสิบพันเออมันบ็คือรับจ้างเป็นเดือนเนาะแม่แม่บกไเนาะแต่ชิบมงามงจับแ่เซนงถือเขาถือหนามไปกินเองบม เขาเขาเฮาอีกเขาเฮาเนาะนำนำเฮาอีกเขาซื้อแต่อา์หันอะไรอุ๊ยหันกับอะไรกินกินลายคนนันนะก็เพิ่มเมื่อยสำเนาเฮ็ดเบียงเนาะจิ้มกับโบอิเนาะโซคาแห้งพี่น้องเลยแบบอันแล้วกินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกเลยแบบได้พักพอนั่นนั้นเฮ็ดเลยบ่อจ้ะเนาเออ้วกินข้าวเอาวเฮ็ดพาร์ชิโม่แหงเหดเนาะแหงเฮ็ดแหงอะไรเนาะเขาคุ้มอะไรเนาะบางคนก็ให้พักพอนก่อนจังเห็ดบางคนกะ โอ้ชวนายกับพักพรมาแล้วอีกตามมุ้งชอบประมาณเนาะคืนชิบเอ็ดม้งเคืองเลือดชิบชอนกับปนเดช้อนมุ้งสามมุ้งมาแล้จังโลกนะนะอีกตามมันแหนดด้วยม่นแหลดนะนะมีแต่กินข้าวแล้วก็เฮ็ดเลยนั่นนั่นแบบนั้นคาแห้งประมาณแบบเพามจำเป็นก็ต้องได้เฮ็ดมูจะอันมูให้เฮ็ดชั้นใดก็เฮ็ดชั้นหน้าแม่นแล้วเพราะว่าเ้าบ่มีบอนหานอยเนาะบ่มีบ่มีชิดเลือกับบุตรชายวาเนาะคข้าจังเลย่นแม่นโอ้มาหนึ่งก็ถือว่าได้ข้าวได้น้ำแล้วไปหับจ้างหรือว่าขายนมัยกับชิด มีทืนมีห้อนคือเขาว่าเนาะไปซื้อแนวอื่นบักเพชรไปได้ไปนัวพี่น้องเอ้ยมีแต่บดนี้มีแต่ให้อ้ายหลังจากได้ข้านี่ประมาณคือ้วาลกุมเดือนนึงเนาะมื้ออื่นนี่นับแต่มื้ออื่นนี่กอ้ายกหาับจ้างหาขายหน่อไม้คือเก่า้ตลอดตลอดไปเลยือเฮ็ดันรปะในปอตะไทกลปอบาบัดบัดซื้อมาเลยับัาเออ บ่ให้บ่ใวยยูแล้วละได้หลังจาเนี่ยเหรอกาเนี่ยจวน่ทิมฟ้าเลยครับนี่อันนี้ก็เจ้าต่อเอ็นจ่าเอาไปหาเงินเท่าไหร่เงินเท่าังินในเงินต่ออย่างนะเพราะว่าเขาเขาก็มีกินได้เนาะไอเป็นชอยเด้อตัวนี้นี่ก็ถือว่าพรพันธุ์หลายเติบได้หนิไดยเขาสอบหนึ่งเนื้อเป้าหนึ่งก็เป็นเดือนเดือนหนึ่งเขาหาเงินได้เอาตามชุดกับประมาณหาเชนเนาะหลักหนึ่งซุปสมมติว่าเขามีคนจ้างนะแบบไทยไม่เห็นเลยก็ถือว่าได้ซื้อต่อเนาะซื้อต่อซื้อประเภทประหลาดเป็นนัวเติมนะ โมนี้ก็ถือว่าทางทีมงานเท่ากับเลยเป็นสะพานบุญให้อายหญ่เพื่อนทางทางประเทศเราได้เนาะทรงเข่าทรงน้ำพอด้วยนวดชาติเพป็นข้าวเหนียวเงยข้าวสานหนึ่งกระสอบแล้วกับเพื่อนกระซอยล้าอยู่เนาะเทาใหญ่ไปล่ายบอลเพื่อนเงยล่ายบอลล่ายบอลก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับโมนี่พี่น้องเลยมาหมอบให้อายเพื่อนอ่ะอายเพื่อนกับว่าประมาณกลุ่มอยู่เดือนหนึ่งแล้วเพื่อนกับชิไปหาหับจ่างต่อเพื่อมาสืบเขาหลังจากที่ว่าเขาสอบนีเบิร์ดนะ ก็ถือว่าพรพันธ์ลายเต๋อผมมุขใจทางอ้ายเพื่อนที่ว่าสวยเรือครอบครัวยากจนนั่นแหละอยู่ดีไม่แห้งเนาะแล้วก็ปรารถนาชิ้ในขอให้ได้ชิงนั้นนันเนี้ยเหตการเหตุงานก็ให้ให้เงินค้ำหลายๆตามความูลมาปัทนาเพียงแห่งรวยๆถือควายรวยเล็กนะพี่น้องเอ้ยจังพอกันไม่ลิปหนาเด้อเขาเสียอำลาพากจากอ้ก่อนแล้วก็สิพากันเดินทางกลับกระบาวผู้ไทยในบ้าแทนมาในพี่น้องเอ้ยจังพอกันไม่โอกาสหนา